ดูผม
อ้าวหนูขี่ แปรงเขาไว้
แปรงไม่ได้
หนูแปรงได้ไหมถูตัวเขาไป
ไม่ถึง
ขัดเขาขัดเขา ขัดเขาเขา
ไม่ได้ยืนไม่ได้ครับไม่ครับ
หนูว่ากี่
อะไรเตะขาอยู่
โอ้
นี่ครับพี่ครับผมช่วยขัดตรงสะโพกของมันครับ
เดี๋ยวหนูต้องมานั่งนี้เขาถึงจะปรับ
เปิดข้างหลังล็อก
ปรับพื้นที่ให้น้อง งั้นจะ
นี่ผมช่วยขัดตรงสะโพก ผมพี่ครับช่วยทำให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมกำลังขัดตรงสะโพก
เริ่มที่น้อง
ผมขอมาติดตรง
นั่งป่ะนั่งอ่ะนั่ง
ขัดของมันได้
เอานารัน
คุณพ่อคุณแม่ต้อง
นารันนารัน
ขยับนิดนึงครับ
นารันลูกเห็นพี่เขาขัดป้านะขัดที่เขาให้หน่อย
เดี๋ยวจะเริ่มทำสไลเดอร์แล้วผม
ขึ้นไปขัดที่เขาแล้ว
ตรงฉันได้ไหม
เอากระถาง
นี่
เดี๋ยว
ผมบีบสบู่แล้วครับ
แอมขอกระถางใบหนึ่ง ขอกระถางใบหนึ่ง กระถางน้ำ
นี่ผมล้างให้เสร็จแล้วค่ะ พี่ครับผมล้างให้เสร็จแล้วครับพี่ครับผมล้างให้เสร็จแล้วครับ
ได้ยัง
มีตัวอื่นไหม
พี่ตัวใหม่ตัวเล็กกว่าเดิม
ได้ครับผม พี่ฝนโยนได้ไหม
ขัดได้เลย
ป้าอ้าม ป้าอ้าม
นารันขึ้นไปข้างบนเลยลูกไปตรงที่ควาย
โอ้ย ไม่ตกแล้ว
ขึ้นใหม่ไหมนั่งใหม่ไหม นั่งได้ยัง
จับนะ
ได้ยัง นั่งได้ป่ะ
ไม่เป็นไรลูก ใครพร้อมสไลด์หรือยัง
ฮะอยากสไลด์เหรอ เดี๋ยวก่อน
อารันขัดไปก่อนอารันขัดไปก่อน
ก่อนไหม อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอทำ
เออทำไมปากงั้นอ่ะ
เปียกแล้ว
ทำไมปากงั้นอ่ะ มาใครพร้อมคนแรกมาเลย